ครับตอนนี้ไก่กำลังจะขึ้นนอนบนต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอรัชดาจังหวัดตรังนะครับ เลี้ยงไก่อย่างไรไม่ต้องมีเล้า เราสามารถให้มันนอนบนต้นไม้ครับปลอดภัยจากสุนัข ปลอดภัยจากแมวครับ เลยให้นอนบนต้นไม้เป็นไก่ผสมพันธุ์ระหว่างไก่ป่ากับไก่บ้านครับออกมาแล้วโครงร่างมันจะตัวเล็ก โปร่งแข็งแรง สามารถบินขึ้นนอนบนยอดไม้ได้ครับ โดยไม่ต้องสร้างเล้าให้เปลืองงบประมาณ เชิญท่านชมได้นะครับ นี่เป็นต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนข้างบ้าน ให้มันขึ้นนอน กลางวันก็ลงมาหากินข้างล่าง กลางคืนก็ให้ขึ้นนอนบนยอดไม้ ทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัวมันขึ้นมาแต่ตัวเล็กๆแล้วครับตอนนี้ตัว ใหญ่พอสมควรแล้วครับ ขึ้นไประหว่างกลางต้นแล้วครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปจนถึงยอดไม้นะครับ นี่ตัวที่4ขึ้นไปแล้วครับบินขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ไม่ต้องมีเล้าครับ ให้นอนบนยอดไม้ ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปถึงยอดแล้วครับ ครับ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปยอดแล้วครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ เป็นไก่ของร้อยโท.กำพลคงสวัสดิ์นายทหารนอกราชการครับ เอามาฝึกแล้วก็ให้นอนบนต้นไม้ ปลอดภัยจากสุนัขและแมว ในเวลากลางคืน อ้าว ตกมาช่วงล่างตัวหล่นลงมาตัวหนึ่งครับ แต่ยังไม่ถึงพื้นดินครับ ขึ้นไปใหม่ครับ เอาละครับ ขึ้นไปนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ